สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือจะเกมมากขึ้นแบบผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Kabuto Sumo Kabuto Sumo ครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่แค่เห็นคอนเซปต์เนี่ยผมก็สนใจแล้วนะครับผมก็ทำการสั่งมาโดยไม่รอช้านะครับคอนเซปต์มันคือการเอาด้วงเนี่ยมาประลองกันครับแล้วก็พยายามที่จะงัดด้วงอีกฝั่งหนึ่งให้ตกสนามให้ได้นะครับหรือทำให้หมดสภาพนั่นเองนะครับโดยที่เกมนี้จะเป็นระบบ Dexterity นะครับผม ก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่นะครับนี่ประมาณนี้เห็นไหมมีสนามประลองครับแล้วก็ดันให้ ฝั่งตรงข้ามร่วงไปให้จงได้นะครับโดยที่เกมนี้ก็จะมี character ให้เลือกหลากหลายด้วยนะครับผมว่าจะเป็นแมลงพันธุ์ไหนแล้วแต่ละพันธุ์เนี่ยก็จะมีความสามารถพิเศษที่ต่างกันนะครับแล้วก็ใครที่ดันอีกฝั่งหนึ่งลงได้ก่อนก็ชนะไปเกมนี้เล่นได้ 2-4 คนนะครับผมคือเดี๋ยวเวลาสอนผมจะสอนแบบ2คนแล้วกันเพราะว่าเกมนี้เล่น2คนสนุกสุดครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า มี3หรือ4คนก็สามารถเล่นได้นะครับก็จะมีกฎกติกาอยู่ในคู่มืออยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่า Kabuto Sumo เนี่ยน่าสนุกขนาดไหนครับผม
b w i s h ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆจำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บพร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
อันนี้ก็ setup แบบผู้เล่น 2 คนนะครับผมก็ดูนี้เห็นไหมที่บอกอยู่ว่า setup ผู้เล่นกี่คนทำยังไงนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเลือกตัวละครหรือสุ่มก็ได้นะครับคนละ1ตัวนะครับโดยที่เอาสีของเราวางไว้ที่การ์ดตัวละครนั้นด้วยให้รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยคือตัวนี้นั่นเองนะครับส่วนตัวนี้คือตัวนี้นะครับเป้าหมายของเราคือผลักให้อีกฝั่งหนึ่งตกไปให้ได้ครับหรือทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเม็ดหมดนะครับเม็ดหมดคืออะไรนะครับเดี๋ยวเริ่มมาครับเราจะมีเม็ดเล็ก2อันแล้วก็เม็ดกลาง1อันนะครับ แต่ละฝ่ายตามนี้เลยนะครับเม็ดเล็ก2อันเม็ดกลาง1อันครับความจริงมันจะมี2โหมดนะครับเกมนี้มีโหมด junior กับโหมดแบบปกตินะครับถ้าโหมด junior เนี่ยให้ใช้การ์ดอีกใบหนึ่งนะครับนี่จะมีการ์ดอีกใบหนึ่งเป็นโหมด junior นะครับซึ่งเนี้ยมันก็จะสตาร์ทให้เลยว่าเอ้ยสตาร์ทตามนี้แล้วก็สตาร์ทแบบเขาเรียก signature piece ด้วยนะครับซึ่งอย่างเช่นถ้าตัวผมเนี่ยโหมด junior ก็เป็นนี่ จะมี signature piece ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโหมดปกติเนี่ยครับเราก็ต้องหาวิธีในการได้ signature piece มาเนี่ยเขาบอกอยู่นะครับวิธีที่จะได้นะครับโอเคส่วนศัตรูก็เช่นเดียวกันนะครับเริ่มตามนี้หรือว่าถ้าเล่นแบบกับเด็กนะครับก็ไม่ต้องสนความสามารถพิเศษเลยนะครับก็แค่มีของที่ไม่เหมือนกันก็ทำให้เด็กรู้สึกถึงความต่างแล้วนะครับโอเค เมื่อถึงตาเรานะครับเกมนี้เราก็จะผลัดกันนะครับโดยที่เราจะแพลตฟอร์มเนี่ยไปวางไว้สักจุดหนึ่งครับแล้วเราทำการดันเม็ดพวกนี้ครับเม็ดที่เรามีอยู่นะเม็ดที่เรามีอยู่นะครับเลือกสัก1เม็ดนะครับ ดันเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเม็ด 8 เม็ดหรือมากกว่าให้เรา stack แล้วค่อยดัน stack ก็คือเอาซ้อนกันไว้อย่างเงี้ยนะครับ เวลาซ้อนเนี่ยจะซ้อนเม็ดเท่ากันก็ได้ หรือเป็นเม็ดใหญ่กว่าแล้วก็เม็ดเล็กอยู่ข้างบนก็ได้นะครับ แต่ที่นี้ยังมีแค่ 3 เม็ดอยู่นะครับ ก็ขอดันอันนี้แล้วกัน เวลาดันเป็นเส้นตรงนะครับ ห้ามเลี้ยวกลางทางนะ ถ้าจะเลี้ยวก็เลี้ยวแต่แรกเลยนะครับเฉียงแต่แรกก็ได้ ไม่จำเป็นต้องดันเข้าจุดกึ่งกลางนะครับ ดันไปทางที่เราต้องการ แต่ใช้คำว่าดันนะครับ ไม่ใช่ดีดนะครับ อย่างเช่นดันไปเส้นตรงนี้ ปึ๊บเมื่อไหร่ก็ตามที่เม็ดนี้ออกจากแพลตฟอร์มแล้วให้หยุดนะครับ เนี่ยออกแล้วเห็นไหมออกแล้วนะครับ ก็หยุด เรียบร้อยครับ ตัวพวกนี้มันก็จะเปลี่ยน position เห็นไหม ตาผมต่อนะครับความจริงตัวนี้จะมีความสามารถพิเศษคือสามารถดัน 2 อันนี้พร้อมกันได้เลยนะครับ จากแพลตฟอร์มในตำแหน่งเดียวกันก็คือดันเนี้ยไปชูสองอันไปเลยนะครับ ก็อาจจะทำให้มันไกลขึ้นอะไรก็ว่าไป ส่วนความสามารถพิเศษผมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผม stack 2อันนี้นะครับ ผมจะได้เม็ดนี้ฟรีจาก supply เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่า stack 2อันนี้ผมจะได้ ขี้ฟรี <laughs> ก่อนขี้ผมเป็นแมลงกิ้งขี้ไงนะครับอ่ะผมขอดันไปต่อแล้วกัน ผมขอดันแนวนี้ แนวนี้น่าจะได้น่าจะโดนนะครับ ไปเลย ปิ้ว เรียบร้อยนะครับ ตาคนนี้ต่อนะครับ คนนี้ก็ทำการดันต่อนะครับ เขาบอกว่าขอดัน 2 อันเลยดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าดันแล้วเม็ดหมดแพ้เลยนะ เขาเหลือแค่ 2 เม็ดแต่ว่าเขาเสี่ยงครับ ใช้ความสามารถพิเศษดันที 2 อันไปเลย ผมว่ามันเราจะได้เม็ดเพิ่มได้ไง ถ้าดันแล้วมีเม็ดอื่นตกนะครับ เราจะได้เม็ดเพิ่มนะครับ มาไว้ที่เรานะครับ โอ้ โห perfect มาก ได้มา 3 เม็ดนะครับ ตาผมต่อ โอ้โห เฮ้ย แต่นี่เขาก็ใกล้ตกนะเนี่ย ผมอาจจะดัน อันไหนดีวะ ดันตรงไหนให้ได้เม็ดกันดีกว่า นี่ดันให้2นี่มันร่วงดีกว่านะ ผมต้องการเม็ดตอนนี้นะครับ ดันหนอนอันนั้นร่วงเหรอ ดันยังไงให้มันร่วงวะมันนะ ผมหาจุดกับนี่เอาดันนี้ดันนี้ได้ ดันนี้เลย ง่ายๆเลยนะครับเอาแพลตฟอร์มไปแล้ว เอาอยู่นี่ <laughs> อะไรวะ อ่ะไป แต่ผมเป็นเม็ดเล็กอ่ะ นี่ผมจะดันเข้าซอกนี้ครับ อุ้ย ในกรณีที่ทำเม็ดหล่นแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ ผมให้เอาคืน supply เลยนะครับ เอาทิ้งลงกล่องเลย แต่ผมใช้วิธีวางที่เดิมดีกว่า จะได้รู้สึกแบบไม่รู้กูดูไม่ออกมึงตั้งใจหรือเปล่าไงดันนี้นะ ดันเฉียงนี้ ไป เอ้ย ได้กลับมา 2 เม็ดนะครับ แล้วก็ตาฝั่งตรงข้าม เนี่ยครับ เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ แต่อย่าลืมว่าถ้าเรามี 8 เม็ดเนี่ย ให้เราเอาเม็ดซ้อนเม็ดไปด้วยนะครับจนกว่าอีกฝั่งหนึ่งจะร่วง หรือว่าอีกฝั่งหนึ่งเม็ดหมดนั่นเองนะครับ ก็จะจบเกมนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะมากนะ นี่ก็ตามนี้เลย นี่หลากหลายมากๆนะครับ แต่ละตัวก็จะมีความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองอ่านที่การ์ดดูนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็น piece พิเศษของแต่ละตัวนะครับ แค่นี้เลย แค่นี้เลยนี่คือ Kabuto Sumo นะครับเดี๋ยวมาดู component นิดหนึ่งนี่ อันนี้ก็จะเป็น cardboard ที่เกิดจากการประกอบนะครับผมเวทีเช่นเดียวกัน ส่วนของอย่างอื่นนอกนั้นเป็นไม้หมดเลยนะ ก็ทำดีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่า ผมคิดไงเกมนี้บ้างครับ Kabuto Sumo
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ 100%ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกม ทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ Line ID @meanbook
ก็อย่างที่เห็นนะครับเกมดูดีมากๆเลยเนาะแต่พอเอามาเล่นจริงแล้วเนี่ยต้องบอกตรงๆเลยว่าผมแอบรู้สึกผิดหวังนิดหน่อยนะครับเรียกว่าเราคาดหวังเยอะเกินไปหน่อยแล้วกันเพราะผมรู้สึกว่าผมคาดหวังจะได้เกม competitive เล่น 2 คน dexterity ตึงๆหน่อยตึงๆคือแบบจริงจังอะจริงจัง gaming ได้นะครับแบบใช้จังหวะ ดูหาวิธีอะไรเงี้ย ซึ่งระบบเนี่ยเอาจริงก็ทำดีนะการดันเนี่ยนะครับเพราะว่าเวลาดันเนี่ยมันไม่ใช่ดันและอีกฝ่ายหนึ่งจะร่วงอย่างเดียวคือของทุกอย่างเป็นกลมๆครับเพราะฉะนั้นดันมันอาจจะดันแหกออกข้างๆมันอาจจะไม่ได้ออกตรงๆมันจะออกข้างๆบานไปก็มีผลตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็น้ำหนักก็มีผลเช่นเดียวกันอันนี้จะหนักกว่าอันนี้จะเบากว่าเพราะฉะนั้นเวลาเม็ดเนี้ยมันดันเข้าเนี้ยใช่ไหมแทนที่มันจะกระจายออกทั้งคู่มันจะอันเนี้ยจะแทบไม่ขยับเลยครับแล้วไปดันเม็ดนี้แทนเพราะเม็ดนี้มันเบากว่านั่นเองนะครับไอเทคนิคเนี้ยก็ เอาแบบได้ดีผมรู้สึกออกแบบได้ดีมันทำให้เราต้องคิดระดับหนึ่งนะในแนวแบบฟิสิกส์เพราะมันก็จะมีเรื่องของการแบบซ้อนเม็ดด้วยก็ทำให้มันยิ่งหนักเข้าไปอีกหรือบางตัวละครเนี่ยมันจะมีความสามารถที่สามารถเอาเม็ดเนี้ยถ้าเราเหลืออยู่ supply เอามาซ้อนได้เรื่อยๆ ซ้อนได้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วยิ่งซ้อนตัวเราก็จะยิ่งหนักมันก็ยากมากที่จะโดนดันออกไปมันจะแบบฉลับไปโดนอันอื่นแทนอะไรเงี้ยอาจจะขยับนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าตัวหนักเรียกว่าร่วงยากแล้วกันนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะเอาเม็ดนี้ออกมาแล้วใช้เป็นท่าไม้ตายได้ด้วยก็เท่ดีนะครับนี่ก็คือเรียกว่า ความเท่ในการออกแบบอุปกรณ์แล้วกันแต่เอาจริงๆแล้วกฎการเล่นผมรู้สึกว่ามันหลวมมากมันหลวมเกินไปนะครับนี่คือกฎมีแค่นี้เลยนะครับมันควรที่จะมีเยอะกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดันซึ่งเกมนี้ก็อธิบายเรื่องการดันไว้อย่างกำกวมมากๆกำกวมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็เป็นอะไรที่ทำตามได้ยากอ่ะทำตามได้หรือไม่เคลียร์เรียกว่ามันไม่เคลียร์ดีกว่าเวลาคนเล่นนะครับคือการดันโอเคเขาบอกให้ดันเป็นเส้นตรงนะครับโดยที่จะดัน ไม่จำเป็นต้องดันเข้าสู่กลางดันไปไหนก็ได้แต่เป็นเส้นตรงแต่มันยากมากนะที่จะบังคับจิตใจเราให้เป็นเส้นตรงอ่ะเพราะเวลาระหว่างเราดันเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าอันนี้มันเลื่อนๆนิดนึงเราเอ๊ะขอยึกๆนิดนึงได้ไหมซึ่งคนอื่นก็จะไม่เห็นครับคนอื่นก็จะไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะนั้น มันเป็นกฎที่ไม่ clean อ่ะโคตรจะไม่ clean เลยคือมันสามารถทำให้กฎนี้ clean ได้โดยการออกแบบ component ช่วยอันนี้ความคิดผมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางเส้นไว้ก่อนนะครับก็คือก่อนที่จะดันเนี่ยก็เอาเส้นตรงอาจจะเป็น tile อะไรก็ได้วางไว้ก่อนแล้วเราก็แค่พยายามดันอันเนี้ยให้จุดกึ่งกลางของมันเนี่ยอยู่ใน tile เสมออะไรเงี้ยนะครับ เพื่อบังคับว่ามันจะเป็นเส้นตรง ผมรู้สึกว่าบอร์ดเกมมันควรทำเป็นแบบนี้นะครับ บอร์ดเกมมันควรกฎชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ให้ผู้เล่นเนี่ยเอามาคิดกฎกันเองทีนึงหรือคิดวิธีจับผิดหรือคิดอะไรนี้เหมือนผมเนี่ยถ้าเกมนี้ให้ผมคิดกฎนะแบบไม่มี component มาให้ก็คือให้หลับตาดัน เพราะเราจะไม่เห็นว่าคือเหมือนเราลืมตาไว้ก่อนว่าเราจะดันไปทางไหนถูกไหมแล้วค่อยหลับตาแล้วดันเป็นเส้นตรงครับ คือเราจะไม่รู้ว่าอันไหนมันแหกไปยังไงแล้วไงนะครับทำให้ไม่เกิด bias ในหัวของเราว่าเฮ้ยอันนี้มันฉลับเราไม่อยากให้มันร่วงเราขอประคองนิดนึงอะไรเงี้ยคือมันจะมีอารมณ์มันจะมีความรู้สึกแบบนั้น เกิดขึ้นมาตลอดทุกครั้งที่ดันเลย โดยที่เราก็บังคับตัวเองไม่ได้เออเราก็ไม่ได้อยากโกงนะแต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอยากจะให้มันทำได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยเราก็เลยขอขยับนิดนึง ซึ่งมันดูไม่ได้เลยว่ามันไม่สามารถดูได้เลยว่าเขาจงใจที่จะเลี้ยวนิดนึงหรือเปล่า หรือเขาตรงอยู่ หรือต่อให้บางทีอาจจะตั้งใจตรง แต่ว่ามือมันไม่ตรงมันก็ทำได้คือมันเป็น human error อ่ะซึ่งdexterity ที่ดีหรือเกมที่แบบ เกมดันดันดึงดึงโยนโยนอะไรเงี้ยนะครับ ที่ดีเนี่ยผมรู้สึกว่ามันต้องกำจัด human error ออกไประดับหนึ่งนะครับ เพื่อให้กฎมันเคลียร์และผมว่ามันจะดีแต่เกมนี้ไม่นะครับ แล้วก็เรื่องของความสามารถพิเศษของแต่ละตัวละครก็ไม่ชัดเจนนะครับ ไม่มีการ clarify อะไรเลย แบบในคู่มือก็อย่างที่บอกคู่มือมันสั้นเกินไป มันควรจะ มีอะไรให้มัน stack all list from your inventory on top นะ คืออย่างเช่นนี้ผมรู้สึกว่ามันโกงไปนะครับ ผมรู้สึกมันโกงไป หรือมันอาจจะชัดเจนในตัวมันอยู่แล้ว แต่ว่า ผู้นักออกแบบอ่ะผู้ออกแบบเกมนี้เขาไม่ได้test balance มาก่อน ผมรู้สึก balance สำคัญนะ คือหลายท่านมันเคยเอาเป็นเรื่องถกเถียงเลยนะว่าเฮ้ย balance สำคัญกับบอร์ดเกมขนาดไหนอะไรเงี้ยสำหรับผมผมสำคัญ ผมว่ามันสำคัญมาก แต่คำว่า balance ของผมมันไม่ใช่แบบว่าไม่มันต้องเท่ากันเป๊ะๆแบบต้อง 50%ตลอดไม่ใช่ หมายความว่ามันต้องสามารถที่จะชนะด้วยตัวนี้ได้หรือมันบางครั้งก็ต้องแพ้ด้วยตัวนี้ได้เหมือนกันในขณะที่แบบเราเล่นแบบเต็มที่นั่นแหละครับ ถึงจะเรียกว่า balance สำหรับผมนะครับผมซึ่งเกมไอ้ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกมันแพ้ยากมาก มันไม่มีทางเม็ดหมดเลยเว้ยเพราะมันสามารถปั๊มเม็ดเองได้โดยการ stack คือเนี่ย stack อันนี้ 2 อันได้เม็ดนี้ฟรี stack นี้ 2 อันเรียกอันนี้มาได้นะครับแล้วการ stack มันก็ทำให้เม็ดนั้นมันหนักขึ้นด้วย ถ้าเราดันตูดเราไปเราก็จะร่วงได้ยาก คือ ผมรู้สึกมันโกงอ่ะผมรู้สึกมันโกงมากเลยผมเล่นน่าจะเล่นมาประมาณ 5-6 ตัวแล้วนะครับ รู้สึกเจอตัวเนี้ยโกงที่สุดแล้ว แล้วคือ เรียกว่าไงดีอ่ะผมก็เลยปรับเป็น house rule ว่าเฮ้ยถ้าคุณจะ stack คุณก็ต้องมีเม็ดถึง 8 ก่อนนะเพราะว่าในกฎ basic ทั่วไปของมันนะคือถ้าเรามีเม็ด 8 ขึ้นไปอ่ะเราสามารถเอามาซ้อนได้ อันนี้คือแบบเหมือนแบบใช้ได้เรื่อยๆเป็นความสามารถที่ใช้ได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เหมือนแบบมัน ใช้แล้วมันเหมือนมีเอฟเฟกที่ดีทั้ง 2 อันเลยไม่ว่าจะเป็นทำให้เม็ดหนักขึ้น รวมถึง ยังทำให้เราได้เม็ดเพิ่มมาอีกไงว่าเรา stack เม็ดเสีย 2 เม็ดก็จริงแต่เราได้เพชรเพิ่มมา 1 เม็ดมันก็เหมือนแบบใช้แค่ 1 เม็ดอ่ะเพราะมันเป็นความสามารถที่แทบจะใช้ทุกตาเลยดีกว่านะครับเรียกว่ามันโกงอ่ะในขณะที่ตัวอื่นมันไม่สามารถที่จะใช้ความสามารถทุกตาได้นะครับและมันทุกตาแล้วมันดีด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของ เนี่ยพวกผมรู้สึกว่าไอ้พวก piece พิเศษของมันเนี่ยสำหรับผมอะไม่รู้สึกว่าตื่นตาเท่าไหร่ไม่รู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจมากเท่าไหร่เพราะว่า มันอาจจะรู้สึกสนุกสำหรับเด็กละมั้งแต่สำหรับผมว่าไม่เลยนะมันไม่ได้แบบ คือผมรู้สึกเม็ดเนี้ย แม่งก็เหมือนเม็ดเนี้ยเผลอๆเม็ดเนี้ยดีกว่าเม็ดนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเราจะอยากได้ piece พิเศษไปทำไมวะทั้งที่เม็ดเนี้ยมันดีกว่า ผู้ชมเข้าใจปะ เพราะเม็ดเนี้ยหนึ่งคือมันกลมพอมันกลมแล้วอ่ะเราสามารถที่จะ calculate ได้ง่ายว่าดันไปอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในขณะที่แบบระยะมันเท่ากันเห็นไหมในขณะที่เม็ดเนี้ยแม่งไม่กลม และเรา calculate ที่อะไรไม่ได้เลยคือมันจะจิ้มมั่วเดี๋ยวมันแหกเดี๋ยวอะไร แล้วมึงจะเรียกว่าเป็นความสามารถพิเศษเหรอ เข้าใจใช่ไหมเข้าใจใช่ไหมเด็กเล่นอาจจะสนุกแหละแต่ผมคิดมากเลยผมรู้สึกว่าเกม competition 2คนอะ dexterity ไม่ว่าจะเป็นแนวอะไรก็ตามเป็น dexterity เป็นเกมการ์ดเป็นอะไรเนี่ย เราต้อง รู้สึกว่าเราสามารถชนะได้ก่อนเราต้องรู้สึกว่าเราไม่ได้เสียเปรียบเขาอะและเขาก็ไม่ได้เสียเปรียบเราสู้กันอย่างสูสีอะเพราะว่าเกมแบบนั้นจะสนุกมากนะครับไม่ว่าจะเหมือนแอชข้างบนผมมันยังมีการปรับ balance มีอะไรยังไม่ค่อย รู้สึกเลยว่าตัวไหนอ่อนกว่าตัวไหนอาจจะมีค้อนกระดาษนิดนึงนะครับหรือเกมหลายๆเกมที่แบบเกม two player ผมเล่นมาหลายเกมมากเลยแล้วผมก็ เกมส่วนใหญ่ที่ผมว่าดีก็จะเป็นเกมที่อย่างที่บอกว่าเราก็มีสิทธิ์ที่ชนะเขาก็มีสิทธิ์ชนะเช่นเดียวกันนะครับตั้งแต่เลือกตัวหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ไม่ใช่แบบเลือกตัวแล้วรู้เลยว่าแพ้แน่นอนอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งเกมนี้ คล้ายๆอย่างนั้นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่า มันน่ารำคาญนิดนึงคือเรื่องของเวลาของเกมมันเป็นเกมชักเขย่อครับ ตาหนึ่งคนหนึ่งดัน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 ถ้าทั้งสองฝั่งแม่งดันแม่นๆอ่ะมันก็ไปกลับอยู่แค่เนี้ย ถูกไหม คือมันมีเหตุผลน้อยมากเลยนะที่เราจะดันเฉียงๆมันแทบไม่มีเหตุผลให้เราดันเฉียงเลยเพราะว่าอย่างไงก็ต้องดันตรงเพื่อดันกันออกอยู่แล้วดันเฉียงบางทีอาจจะอยากเก็บเม็ดหรืออะไรแต่มัน แรกๆมันจะดันกันไปดันกันมาครับถ้าทั้งสองดันแม่นอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้เม็ดขนาดเดียวกันตลอดอะไรเงี้ยซึ่งมัน symmetric อะเวลาเรา set up เห็นไหมเพราะนั้นเม็ดมันก็จะแทบจะได้ขนาดเดียวกันตลอดอยู่แล้วอะเวลามันร่วงมานะครับ มันทำให้จบช้ามันไม่เหมือนเกมชักเขย่อดีๆหลายๆเกมที่ผมรู้สึกว่าผมชอบนะเกมชักเขย่อที่ผมชอบหลายๆเกมที่เฮ้ยโอเคมันเป็นระบบเรื่องของการชักเขย่อก็จริงแต่ว่าเฮ้ยมันก็จะเห็นได้ว่าเฮ้ยมันใกล้จบแล้วนะมันใกล้จบจริงแต่ว่ามันมีจังหวะให้ยื้อให้จบนานขึ้นหน่อยอะไรมันก็จะมีจังหวะนั้นแต่ว่ามันจะเห็นชัดเจนอะว่ามันอาจจะเป็นด้วยของสมมุติอะ10แต้มจบอันนี้ผมยกตัวอย่าง10แต้มจบอ่ะเกมหนึ่ง10แต้มจบที่แบบว่ามันจะชักเขย่อไปมาลดแต้มศัตรูได้บ้างเพิ่มแต้มตัวเองได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับและพอถึงราวที่8อาจจะเหลือ9แต้มราวที่9เหลือ7แต้มอะไรเหมือนมันทำให้วิธีจบมันล่นมาเรื่อยๆซึ่งมันมีหลาย mechanic มากที่จะทำนี้ได้นะครับแต่ว่าเกมนี้ไม่ได้ใส่ตรงนี้มานะครับก็ทำให้ถ้าสูสีเนี่ยก็เล่นเป็นชั่วโมงได้นะครับซึ่งเกมมันไม่ควรเป็นชั่วโมงมันควรจะตามกล่องเลย 15-20 นาทีเพราะเป็นเกมแบบดวล dexterity กันสนุกๆนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมรู้สึกว่า เหมาะกับเด็กหรือเปล่าว่าไม่แน่ใจเพราะว่าเด็กมันจะมีความซนอยู่ในตัวของมันอะในตัวของเขาผมพูดซะแย่เลย ขอโทษทีขอโทษครับขอโทษด้วยครับผมพูดผิดเองผมพูดผิดเองแล้วผมก็ไม่ได้ตัดต่อด้วยขอโทษทีผมรู้สึกว่าเด็กอะเขามีความซนอยู่ในตัวของเขานะครับทุกคนซึ่งเด็กซนไม่ผิดอยู่แล้วมันเป็นเรื่องของปกตินะครับและ ถ้าเกมไหนที่กฎมันไม่ได้ strict มากนะครับไอความซนเนี้ยมันจะออกมา พร้อมกับการโกงแบบตั้งใจหรืออาจจะไม่ตั้งใจก็ตามนะครับกฎไม่ strict คืออะไรคือเอาจริงเกมเด็กหลายเกม component เขาจะทำมา เพื่อมีความ strict ระดับหนึ่งอย่างเช่นเกม Slide Quest อะ Slide Quest ที่เราจะต้องดึงเพื่อให้อันนี้มันเลื่อนไปใช่ไหมนะครับ คือมันโอเคเขามีที่จับให้เขาไม่ได้แบบให้เด็กเอานิ้วไปดันตัวละครซึ่งเอาเด็กให้ถ้าเกิดว่าเกมเนี่ยมันปรับ mechanic ให้เด็กแบบเอามือยกกันเองอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบเอานิ้วแอบไปเขี่ยๆหรือถ้าเป็น mechanic เอานิ้วแบบมือดันตัวละครเหมือนผีถ้วยแก้วที่แบบเอามือวางไว้แล้วก็มันเลื่อนให้ไปหาจุดหมายอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีการโกงแบบไม่ได้ตั้งใจแบบรู้สึกว่าอยากชนะอยู่ในนั้นน่ะซึ่งเกมนี้ก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าเด็กจะเผลอดีดครับ เพราะว่าเกมนี้พอจริงมันต้องดันแต่ว่ากฎไม่ได้บอกว่าจะต้องดันแรงหรือดันเบามันแค่บอกว่าถ้าหลุดจากแพลตฟอร์มให้หยุดดัน เด็กดันอย่างนี้เลยครับดันแบบฟิวแล้วให้มันสไลด์อ่ะดันให้มันสไลด์เข้าไปเลยอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าถามว่าผิดกฎไหมถ้าตามหนังสือกฎมันก็ไม่ได้ผิดเว้ยเพราะว่าเขาไม่ได้บอกอ่ะ เขาไม่ได้บอกว่าให้ดันช้าที่สุดเท่าที่เป็นได้หรือให้ดันแบบ กี่วินาที กี่เมตรต่อวินาทีอะไรเงี้ยมันไม่ได้กำหนดอะไรหรือว่าต้องใช้เวลา10วิต้องดันภายในห้าม ให้เสร็จก่อน10วิไม่มีและความเร็วต้องคงที่แต่ถ้ากฎแม่งเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ไอ้เหี้ยสุดท้ายมันก็ human error เดียวอยู่ดีอันนี้ผมยกตัวอย่างนะให้เห็นว่าเฮ้ยคำว่า human error กับกฎที่ออกแบบมาแล้ว แบบมาจงใจให้เกิด human error มันคืออะไรซึ่งอันเนี้ยมันเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ถามว่าสนุกไหมสนุกตอนเล่นสนุกเลยครับแต่ในความสนุกเนี้ยเราต้องคิดกฎเพิ่มเติมมาหน่อยเหมือนเราจะต้องเป็นกรรมการในการ create กีฬาชนิดใหม่แล้วเราก็ต้องหากฎเพิ่มเติมให้มันอ่ะเพื่อทำให้มันสนุกเพราะว่า mechanic ในการดันแล้วดูน้ำหนักว่าไหนหนักเบาและอันไหนจะเลื่อนไงผมชอบตรงนี้มากตรงนี้ดีมากๆเรื่องของ variable นะครับ ability player นะครับหรือว่าเรื่องของแบบตัวละครที่ มีให้เลือกหลากหลายมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันอันนี้ผมก็ชอบนะครับมันทำให้เรารู้สึกเอ้ยกูเล่นตัวกิ้งขี้เว้ยแล้วก็เฮ้ย ulti กูมาแล้วขี้ไปเลยมันอันใหญ่มากและหนักมากขี้นี่อย่างดีนะครับถ้าเทียบกับไอ้นี่นะ <laughs> คือถ้าออกแบบให้ดีหน่อยนะแบบเหมือนเราต้องมา ออกแบบอีกรอบหนึ่งอะโดยการใช้ mechanic ที่เขา มอบให้ซึ่ง mechanic แม่งดีมากๆเลยนะครับแต่อย่างที่บอก component นะครับเรื่องของ ability ตัวต่างๆที่รู้สึกแปลกๆนะครับอาจจะต้องมี handicap กันหน่อยที่แบบเอ้ยตัวไหนไม่ค่อยเก่งอาจจะเพิ่มเม็ดให้หน่อยนะครับแล้วก็เรื่องของความลุ้นนะครับที่ดันไปมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเนาะก็ผมก็ใช้วิธีหลับตาเอานะครับจะได้แบบไม่ bias ตัวเองว่าเราจะต้องเลี้ยวนะครับแล้วก็เป็นการ make sure ว่าเฮ้ยกูไม่โกงแน่นอนเพราะกูไม่เห็นว่ากูดันเข้าไปเนี่ยเม็ดมันจะเลื่อนไปทางไหนอะไรเงี้ยกูดันตรงแน่นอนเพราะกูไม่เห็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็สนุก ถามว่าเกมนี้สนุกไหมเกมนี้สนุกครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้บอกเลยว่า Zemaki Gaming ครับ Kabuto Sumo ครับขอให้เป็นเกม good game ครับก็ยังเป็นเกมที่ดีครับสนุกครับเป็นการออกแบบที่เรียกว่า unique นะครับผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเสพไอเดียในการเล่นบอร์ดเกมอยู่แล้ว คือบางครั้งเราก็ไม่ได้คาดหวังสนุกแต่เราอยากเสพไอเดียรู้สึกเฮ้ยเขาคิดได้ยังไงวะแล้วก็เป็น mechanic อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วกลายว่าเราก็ผมว่าเป็นคนชอบสนุกกับไอเดียใหม่ๆนี่เป็นหนึ่งเหตุผลนะที่ผมให้เกมเนี้ยเป็น good game นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไอเดียใหม่เนี้ยผมรู้สึกว่ามันโอเคเลยเฮ้ยเราไม่เคยเจอจากเกมไหนมาก่อนไอเดียโอเคมากๆนะครับแต่อย่างที่บอกสิ่งที่ผม มันก็มีสิ่งที่ผมยังไม่ชอบอยู่นะครับเพราะนั้นก็เลยไม่ได้ recommend อะไรนะครับเพราะว่าคุณซื้อไปคุณก็อาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ผมเชื่อได้ว่ามีหลายคนชอบเกมนี้แน่นอนหรือถ้าคุณเห็น mechanic อันนี้แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ากูซื้อไปกูจะไปเล่นแบบนี้แล้วไม่สนุกแน่นอนก็จัดไปเลยครับเพราะว่า ไอ้ mechanic ดันเนี่ยบอกเลยว่าดีมากครับดีมากจริงๆนะครับก็อยากให้ไปลองดูก่อนนะครับถ้าเกิดว่าอยากได้แต่ถ้าเกิดว่าดูคลิปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้ลูกชอบแน่นอนเอาไปเล่นกับลูกเนี่ยน่าจะมันนะครับก็ ไปดูที่ร้านสปอนเซอร์ผมก่อนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Mean Book หรือ b w i s h นั่นเองนะครับผมก็ลองถ่ายถามไปดูว่ามี Kabuto Sumo เหลืออยู่ไหมนะครับก็อาจจะมีอยู่ก็ได้เพราะว่าเกมก็ไม่ได้เก่ามากนะครับก็ออกมาสักระยะหนึ่งนะครับน่าจะยังพอหาซื้อได้อยู่นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้